ห้าแยกยมราชค่ะ เช้าเช้าวันเสาร์ กำลังจะหาทางข้ามไปทางรถไฟ แต่รถเยอะมาก ข้ามมาแล้วค่ะ เพิ่งสังเกตเห็นหม้อแปลงไฟตรงนี้เยอะมาก เจ็ดโมงห้าสิบสองนาทีค่ะ วันนี้ก็จะมารอขึ้นขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดสอง วันนี้ก็คงจะได้แค่ขบวน สามเจ็ดสอง สามห้าหก แล้วก็ สองแปดหนึ่ง ค่ะ ออกมาสาย สัญญาณให้ไม้กั้นลงค่ะ มุมนี้ก็อาจจะแคบหน่อย เพราะว่าถ้า สามเจ็ดสอง ผ่านเขาจะจอด ผู้โดยสารก็สามารถขึ้นได้ตรงนี้ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ มาแล้วค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดสอง โอ้โห นกพิราบบินว่อนเลย ท้ายดี ขวาดี สามเจ็ดสอง วันนี้น้าทำเวลาดีมาก เพิ่งจะแปดโมง มาจอดที่แยกยมราชแล้ว ใต้สะพานกษัตริย์ศึกค่ะ ก็จะมีลงประปรายวันนี้ เพราะเป็นวันเสาร์ มาดูว่าน้าจะพาเข้าชานห้าหรือว่าชานหก คงจะต้องเข้าชานห้าเพราะว่าชานหกตอนนี้สองแปดหนึ่งจอดอยู่ สองแปดหนึ่งกำลังออกมา สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์อยู่นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากเจอ วันนี้ปู่จอดอยู่ที่ย่านกรุงเทพไม่ทันค่ะ ว่าจะสอง สองแปดหนึ่ง ติดกำแพง ปู่เจ้าตำนานค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ จี อี วันนี้เป็นเจ้าภาพ จัดสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพ จะวิ่งตัดหน้าปู่ทำไม เมื่อกี้เป็นน้องพนักงานค่ะ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด นะสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้สามห้าหกยังไม่เข้ามา เช้านี้ก็ไปพร้อมกับนะสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ โอ้โห แรงมาก ตัวเปล่านี่ปลิวเลย smooth ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ